เชื่อว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าดอกเบี้ยผ่อนบ้านคิดยังไง จริงๆแล้วเราจ่ายดอกเบี้ยไปเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้เรามาพูดถึงการจัดการเงินส่วนบุคคลกันบ้าง โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการผ่อนบ้านกันนะครับ โดย Google Sheet นี้เนี่ยจะช่วยเราคำนวณดอกเบี้ย การโปะเงินต้นต่างๆ เพื่อคำนวณดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะหมดหนี้เมื่อไหร่ แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยไปเท่าไหร่กันแน่ อันนี้คือชีตตารางคำนวณการผ่อนนะครับ โดยจะมีหน้าตั้งค่าทางด้านขวา แล้วก็สีเหลืองนี้จะสามารถกรอกได้โดยกรอกเป็นการโปะเงินต้นในแต่ละงวด และใส่หมายเหตุไว้ โดยหน้าตั้งค่านะครับ เราจะเขียนไว้ว่าเงินต้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เริ่มผ่อนวันที่เท่าไหร่ ชื่อผลิตภัณฑ์ สมมุติเราอยากเปรียบเทียบหลายอันเนี่ย เราก็กด คลิกขวา เพื่อทำสำเนาแล้วก็เปลี่ยนชื่อผลิตภัณฑ์เพื่อเปรียบเทียบดอกเบี้ยได้นะครับ แล้วก็กรอกจำนวนปีที่ผ่อนไป หลังจากนั้นให้เรามากรอกเงื่อนไข ของการผ่อนบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ 3 ปีแรกเนี่ย มันจะมีดอกเบี้ยที่ลดหลั่นกันไป แล้วก็ดอกเบี้ยตั้งแต่ปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นดอกเบี้ยแบบดอกเบี้ยลอย ซึ่งในนี้เนี่ยเราก็สามารถกรอกได้ว่าเดือนที่ 1 ดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ เดือนที่ 13 หรือก็คือปีที่ 2 เนี่ยดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้ขอกำหนดเป็น 3 4 5 แล้วก็ 6 เราสามารถพิมพ์ยอดขั้นต่ำเป็นยอดเดียวกันได้ เพราะบางทีเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเนี่ยธนาคารจะฟิก ยอดเท่าเดิม แต่ว่าจำนวนที่จ่ายดอกเนี่ยจะเปลี่ยนไป สมมุติตรงนี้ดอกเบี้ยลงแล้ว เราก็ลองมาปรับดูกันนะครับ กราฟทางด้านขวามือก็จะเปลี่ยนไป โดยเนี่ยเราเขียนว่าเราผ่อน ทั้งหมด 30 ปี ตรงนี้ก็จะคำนวณมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยงวดสุดท้ายที่เราจะผ่อนเนี่ยจบที่แค่ งวดที่ 327 แล้วก็เราจะผ่อนดอกเบี้ยไปทั้งหมด 1,300,000 ส่วนผ่อนเงินต้นไป 1,500,000 ซึ่งเราจะเห็นว่า เราผ่อนดอกเบี้ยไปถึง 47% เลยจากราคาเงินต้นที่เรากู้ไว้ รวมต้นรวมดอกแล้วเนี่ยก็คือเกือบ 3 ล้าน โดยกราฟด้านล่างเนี่ย จะทำให้เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยช่วงแรกเนี่ย เราจะผ่อนดอกเบี้ย น้อยกว่าเงินต้น เราจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยเราผ่อนเงินต้นซะเยอะเลย แต่พอเข้าถึงช่วงที่ ดอกเบี้ยเราเริ่มสูงเนี่ย เช่นดอกเบี้ยเรา 6% เนี่ย จะเห็นว่าเงินส่วนใหญ่ทั้งก้อนเนี่ย เราเอาไปผ่อนดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยหมดเลย ผ่อนชำระเงินต้นแค่นิดเดียวแล้วค่อยๆเพิ่มในตอนสุดท้าย ตรงกราฟตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าการผ่อนจ่ายของเราเนี่ย คิดเป็น เงินผ่อนชำระเงินต้นเท่าไหร่ แล้วก็ผ่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่ จะเห็นว่าถ้าสมมุติในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ย เราจะผ่อนดอกเบี้ยเยอะกว่าผ่อนเงินต้นมากๆ จะเห็นจากกราฟว่ามันจะสวนทางกัน ส่วนด้านขวาเป็นการเติบโตของเงินกู้ คือตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยคือจะเป็นยอดเงินต้นคงเหลือ จะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสโลปลงมาแบบนี้ ค่อยๆลดลงมา ส่วนตรงของผ่อนเงินต้นเนี่ย ตอนแรกจะขึ้นช้ามาก แล้วก็ค่อยๆขึ้นสูงในตอนปลาย ส่วนข้างล่างนี้เป็นกราฟการเติบโตของเงินกู้ ซึ่งมันจะเอาเงินผ่อนกับดอกเบี้ยเงินผ่อนมารวมกันให้เห็นภาพ ว่ามันจะค่อยๆโต จากเงินต้นเราเนี่ยที่1ล้านกว่าเนี่ยเป็น2ล้าน8ได้ยังไง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโปะเงินต้นนะครับ ซึ่งสมมุติเราโปะเพิ่มเนี่ยแค่เดือนละ1,000นะครับ สมมุติเรากรอกไป ตอนแรกเราจะผ่อนจบที่งวดที่327 ตอนนี้เราเหลือ318แล้ว ยิ่งเราโปะเพิ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งลดจำนวนงวดที่ผ่อน เห็นไหมว่าจะเหลือ314แล้ว ตรงกราฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป สมมุติเรายิ่งโปะเยอะขึ้นในช่วงแรก สมมุติเราเปลี่ยนเป็นโปะสัก 3,000 แล้วเราโปะ เราจะโปะแค่2ปี 2 ปีจะจบที่ตรงนี้ เราโปะเพิ่มขึ้น 3,000 ในช่วงแรก จะเห็นว่ากราฟก็เปลี่ยนไป เราจะเห็นว่า ยอดเงินต้นคงเหลือเนี่ยจะลงเยอะมากในช่วงแรก และจำนวนงวดเนี่ยก็ลดลงเหลือ 293 งวดแทน ต่อไปมาดูในส่วนของคำนวณยอดขั้นต่ำต่อเดือน เพื่อมาให้เห็นภาพกัน สมมุติเราลองใส่ ยอดเงินเป็น 1,200,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ย 6% งวดทั้งหมด เรากำหนดงวดทั้งหมดเราใส่ไปที่ 30 ปี ก็คือ 360 งวด และใส่งวดที่ผ่อนจริง งวดที่ผ่อนจริงคือสมมุติว่าเราจะผ่อน 3 ปีปุ๊บเราจะรีบาลานซ์ เพื่อเราจะดูว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราผ่อน แบบดอกเบี้ย 6% เนี่ย ผ่านไป 3 ปีเนี่ย ยอดเงินต้นเนี่ยจะเหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ยอด และมันก็จะคำนวณให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรผ่อนยอดขั้นต่ำที่ 7,000 กว่าบาท เพื่อให้เราเนี่ยโปะหนี้ได้ภายใน 30 ปี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะจ่ายมากกว่านี้ก็ได้ งวดที่เหลือเนี่ยมันก็จะลดลง แต่นี้เป็นการคำนวณคร่าวๆ โดยสมมติฐานที่ว่าเรามียอดเงินต้น 1,200,000 ดอกเบี้ย 6% แล้วก็จะผ่อนทั้งหมด 30 ปี ซึ่งจะได้คำตอบมาตรงนี้ว่าควรผ่อนยอดขั้นต่ำเท่าไหร่ ส่วนงวดผ่อนจริงเนี่ยเอามาเพื่อคำนวณว่าสมมุติเนี่ยเราผ่อนไปสัก 3 ปี หรือ 36 งวดเนี่ย เงินต้นเราจะเหลือเท่าไหร่ จากเดิมเนี่ย 1,200,000 ผ่อนไป 3 ปี ลดลงมาเหลือแค่ 1,100,000 ทีนี้มาดูชีตต่อไป ชีตต่อไปเป็นตารางคำนวณรีไฟแนนซ์ ชีตนี้ก็เหมือนกับชีตแรกเลย แต่เรามีการให้ใส่เลขยอดคงเหลือ แล้วก็ดอกต่อปี เพื่อคำนวณเปรียบเทียบกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราผ่อนสัญญาเดิมต่อไป หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นผ่อนสัญญาใหม่ดีกว่ากัน สมมุติเช่น ยอดเดิม 1,200,000 แล้วต้องผ่อนต่อปีอีก 4% ผ่อนเดือนละ 6,000 บาท ส่วนรีไฟแนนซ์ใหม่เนี่ยก็เอายอดเดิมเนี่ยมาเป็นยอดกู้ใหม่ แล้วก็กรอกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้เรากรอกให้ยอดดอกเบี้ยเนี่ยมันน้อยกว่า 4% ถ้าเราฝากของเดิมเพื่อมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็เราก็ใส่ค่าธรรมเนียมการรีไฟแนนซ์ด้วย ทีนี้มันเลขโปรแกรมเนี่ยก็จะคำนวณให้ว่าผ่อนสัญญาเดิมเนี่ยเราต้องเสียทั้งหมด 1,900,000 บาท ส่วนผ่อนสัญญาใหม่เนี่ยจะจบที่ 1,800,000 บาทเอง แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนค่าธรรมเนียม ซึ่งพอเราเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้ 1,890,000 กว่าบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะคำนวณผลต่างของสัญญามาให้ โดยเอาสัญญาเดิมตั้งแล้วก็ลบด้วยสัญญาใหม่ จะเห็นว่าสัญญาใหม่เนี่ยช่วยประหยัดเงินไปได้กว่า 80,000 บาทเลย ถ้าเรารีไฟแนนซ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคำนวณว่าถ้าสมมติเราผ่อนสัญญาเดิมกับสัญญาใหม่เนี่ยเป็นเวลา 3 ปีเนี่ยจะเหลือเงินต้นเท่าไหร่ ซึ่งจะเห็นว่าถ้า 3 ปีเนี่ยเราผ่อนสัญญาเดิมเนี่ยเราจ่ายน้อยกว่าสัญญาใหม่ แต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมทั้งสัญญาแล้วเนี่ยตัวสัญญาใหม่เนี่ยจะดีกว่า เพราะว่าลดไป 80,000 บาท ต่อมามาดูในส่วนของตารางผ่อนจริง อันนี้เป็นตารางที่บันทึกค่างวดที่เราจ่ายไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถก๊อปการคำนวณจากตารางหน้าแรกได้มาใส่เป็นเบื้องต้น แล้วก็มาปรับเปลี่ยน เป็นยอดจริงตามที่เราผ่อน เพื่อดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสรุปแล้วเราผ่อนเงินต้นกับผ่อนดอกเบี้ยเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาสำหรับคนที่ มีการผ่อนบ้านแบบ2คนหรือ3คน ช่วยๆกันผ่อน เราก็ทำฟีเจอร์รองรับไว้ โดยเราจะมีเมนูทั้งหมด3แท็บนี้ โดยให้ไปดูที่แผ่นคนหารก่อน โดยเราจะกำหนดว่า คนหารคนแรกชื่ออะไร คนที่2ชื่ออะไร สมมุติให้เป็น A กับ B และสัดส่วนการจ่ายตรงนี้เราขอกำหนดให้มันไม่เท่ากัน ซึ่งหลังจากเราคำนวณแล้วก็ใส่ชื่อคนตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้มาดูที่หน้า รายการจ่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้เราบันทึกว่างวดที่1เนี่ย นาย A กับนาย B จ่ายคนละเท่าไหร่ มีการโปะเพิ่มเท่าไหร่ มันก็จะรวมยอดมาให้ แล้วก็ไปสู่ทางด้านขวาที่จะสรุปมาเป็นงวด ว่างวดแต่ละงวดเนี่ยเราจ่ายไปเท่าไหร่ ผ่อนชำระค่างวดเท่าไหร่ ผ่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่ ผ่อนเงินต้นเท่าไหร่ ซึ่งเราเห็นว่าในตรงนี้ถ้าสมมติเรากรอก โปะเพิ่มไป สมมุตินาย B โปะเพิ่มไป ตรงนี้ก็จะมีการอัปเดตด้วย แล้วตรงนี้เนี่ยให้เราเพิ่มโปะเงินต้นด้วย เพราะตรงนี้มันจะไม่ได้ดึงค่ามาให้ พอเราแปะไปปุ๊บ มันก็จะ ไม่ขึ้น Error แล้ว หลังจากนั้นให้มาดูส่วนของการสรุปการจ่าย มันก็จะสรุปให้ดูว่า ภาพรวมการผ่อนบ้านของเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราจะเห็นว่าอันนี้คือเราจะโปะตามสัดส่วน มาตลอด เราจะเห็นว่าช่วงที่เราโปะเพิ่มไปเมื่อกี้เนี่ย นาย B เนี่ยจะจ่ายมากกว่าเดิม 4,000 บาท แล้วก็มาจะสรุปว่าสัดส่วนการจ่ายตามตกลงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าตามจริงแล้วเนี่ย จ่ายกันไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งจะเห็นว่าพอนาย B เนี่ยมาโปะเพิ่มเนี่ย มันก็จะทำให้สัดส่วนเนี่ยตรงนี้เปลี่ยนไป เมื่อเราปรับกลับเอาโปะออก มันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิม หวังว่าชีทนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังคำนวณดอกเบี้ยการผ่อนบ้าน หรือว่ากำลังจะ วางแผนการ ผ่อนร่วมกัน
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ My Money Toolkit กันด้วยนะครับ